ถ้าเรามองราคาเป็นหลักเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเราอาจจะมีความเสี่ยงบางอย่างเช่นของราคาถูกอาจจะมีคุณภาพสู้ของราคาแพงไม่ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งหรือซื้อแล้วมีของมีของแถมของแถมที่เราไม่ต้องการเราไม่นิดเออเราไม่ต้องการได้
ชัวร์ก่อนแชร์ PODCAST ชุด The Cyber Mindset สร้าง Mindset ใหม่ให้ห่างภัยบนโลกไซเบอร์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับสู่ชัวร์ก่อนแชร์ PODCAST นะครับนี่คือซีรีส์ The Cyber Mindset ครับเราอยู่กับอาจารย์ปริญญา หอมเอนกผู้เชี่ยวชาญความปลอดภัยไซเบอร์และประธานกรรมการบริหารบริษัท เอ ซิส Professional Center จำกัดและบริษัท Cybertron จำกัดครับสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณโยครับสวัสดีครับคุณฟังครับ
ครับเรื่องราวที่จะคุยกันวันนี้ครับอาจารย์อยากจะชวนอาจารย์คุยเรียกว่าเป็นการสรุป เพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกันนะครับอันเนื่องมาจากเหตุการณ์เกี่ยวข้องกับเรื่องโทรศัพท์มือถือที่มีการฝังแอปไว้ตั้งแต่ซื้อเครื่องมานะครับแล้วก็ถัดจากนั้นไม่นานเนี่ยก็ได้ยินอีกข่าวหนึ่งที่บอกว่ามีข้อมูลรั่วข้อมูลหลุดด้วยอันเกี่ยวข้องกับบริษัทบริษัทโทรศัพท์มือถือนี้นะครับจากตรงนี้เนี่ยฮะ โดยภาพรวมแล้วอาจารย์มองว่า สิ่งนี้มันทำให้คนไทยเราเรียนรู้อะไรบ้างนะครับแล้วก็ในเวลาเดียวกันการดำเนินการการจัดการเนี่ย มันจะไปในทิศทางไหนอย่างไรดีครับ
ครับ ก็ คือปกติการโจมตีพวกนี้มันจะเป็นการโจมตีของแฮกเกอร์หรือว่า เราไปโหลดโปรแกรมอะไรมาจาก Play Store App Store อะไรแล้วมันไม่ไม่ถูกต้องนะหรือนอก Store อะไรเงี้ย ที่คุณโยก็ออกรายการผมมาเป็นสิบปีแล้ว
ครับ ครับ
มันเกิดการกระทำฝั่ง user หรือการกระทำของ แฮกเกอร์มาเจาะเราอะไรเงี้ย นะแต่ว่าอันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ทั้งสองกรณี
อืม
แฮกเกอร์ก็ไม่มีเราก็ไม่ได้โหลดอะไร
อืม
นึกออกไหมมันเป็นแบบอยู่ๆมันก็มาเลย
ครับ <chuckles>
อันนี้มันก็เป็นเหมือนกับเหมือน supplier supply chain vendor ที่เราเอาของเข้ามาใช้แล้วมันก็ preload เป็น bloatware นะได้ยินว่า bloatware ใช่ไหม
ครับ
เราก็เพิ่งได้ยินคำนี้กันนะ bloatware นี่เราจัดรายการมาสิบปีก็ไม่เคยมีใครพูดถึงคำนี้ โปรแกรมที่มัน
ครับ
pre-install มากับเครื่องแปลว่าตอนนี้มันลุกลามไปถึง vendor ทำเองแล้ว
อืม
ซึ่งมันก็เรียกว่าเป็นกรณีที่สามแล้วกันอ่าหนึ่งแฮกเกอร์บุก สองเราโหลดเองโดนหลอก
ครับ
social engineer บ้างอะไรบ้าง สามอยู่ๆมันก็โหลดเข้ามาอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้คือสิ่งที่มันมันเพิ่งอุบัติขึ้นมาแล้วก็เรา เราเคยคุยกันเล่นๆในรายการบางตอนว่าเราแบบ ไปกินข้าวที่ร้านอาหารเนี่ย ข้างในครัวเขาทำอะไรเราไม่เห็นเลยถูกไหม
ครับ ครับ
วัตถุดิบเข้ามาจากไหนหมูซื้อที่ไหนผัก
อืม
ซื้อที่ไหนเราไปกินก็คือกินเลย
อืม
ถูกไหมได้แล้วคุยกันเล่นๆว่าเฮ้ยอย่าไปทะเลาะกับคนเสิร์ฟนะบางทีเขา เราไปด่าเขาเขาไปถุยน้ำลายใส่อาหารเราอยู่ในหลังร้านเราจะไปเห็นแล้วใช่ไหมล่ะคือ เราไม่มีทางรู้อันนี้เขาพูดตลกติดตลกไปว่า ทุกอย่างมันปนเปื้อนหรือเจือปนได้หมดสำหรับ สิ่งที่เรากำลังจะทานเข้าไปหรือ หรืออ่าสิ่งที่เรากำลังจะซื้อมาใช้
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกร้านที่มันสะอาดหน่อยมีชื่อเสียง อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปกินอะไรซีซัวอยากจะกินตรงไหนก็จอดรถกินเลยอะไรเงี้ยเราอาจจะ ไม่กล้าไปทำอะไรแบบนั้นนะ
อืม
ก็มันก็คล้ายๆกันกับการที่เราซื้อของอ่ะคุณโย ต้องมีโทรศัพท์มือถือใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหม
ครับ
อย่างแรกเลยก็ต้องเลือกเลือกรุ่น เลือกแบรนด์ถูกไหมฮะ แต่ว่าปัจจัยในการเลือกมือถือของคนไทยเราตอนนี้คุณโยว่าอะไรเป็นอันดับหนึ่ง
ก็ เป็นราคาหรือเปล่าครับ
คงไม่ใช่ฟีเจอร์แน่ใช่ไหมถ้าถ้าถ้าเป็นใช่ราคาเป็นหลักเพราะนั้นถ้าเกิด
อืม
สินค้าเอาเราไม่ได้มองมือถือนะทุกอย่างเลย
ครับ
ถ้าเรามองราคาเป็นหลักเนี่ย เราก็ต้องรู้ว่าเราอาจจะมีความเสี่ยงบางอย่าง
อืม
เช่นของราคาถูกอาจจะมีคุณภาพสู้ของราคาแพงไม่ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง
ครับ
หรือซื้อแล้วมีของมีของแถม
อื
<laughs> ของแถมที่แบบ
ม โพรโมชัน ครับ
ของแถมที่เราไม่ต้องการเราไม่นิดเออเราไม่ต้องการได้ สิ่งเหล่านี้มาแล้วเขาก็ ไม่อยากใช้คำว่ายัดเยียดอะนะ
ครับ
คือเขาก็แอบดีกว่าแอบติดตั้งมาดีกว่า
อืม
โดยที่ความไม่รู้ของเราบอกว่าเป็น บอกว่าเป็นโปรแกรมที่ถ้าเอาออกปุ๊บมันจะมีผลกระทบต่อความเสถียรภาพของเครื่อง คราวนี้ผมก็จินตนาการต่อไปนะ ว่าโปรแกรมพวกนี้มันไม่มีละ
ครับ
แต่ถ้ามันมากับเครื่องเลยอะถ้ามันมากับ
อืม
โอ เอส ของเครื่องเลยอะ
เออ เราจะรู้ได้ยังไงครับ
คุณโยรู้จะรู้ได้ไงไม่มีทาง
<chuckles>
ไม่มีทางละ
อืม
<laughs> แล้วจะมาบอกว่ามีข้อมูลส่วนบุคคลรั่วจากเครื่องยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้แล้วมันเอาไปได้ไง
อืม
ยังไม่ได้ลงโปรแกรมอะไรเลยอ่ะ
อืม
มันเอาข้อมูลไปได้ยังไงอ่ะใช่ไหม
ครับ
วิธีการเดียวที่เราจะรู้ว่าเครื่องนั้นมันมีอะไรแปลกๆเปล่าคือเราจะต้อง ไปซื้อเครื่องนั้นมาตัวหนึ่ง
ครับ
แล้วใส่ข้อมูลอะไรที่เราไม่เคยใส่มาก่อนเลยอย่างเช่น
อืม
ผมปริญญาหอมเอนกผมไปซื้อเบอร์มาใหม่เมื่อวานนี้เลย
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ใหม่แล้วผมก็คีย์เบอร์โทรศัพท์ใหม่ผมเนี่ย ลงไปในเครื่องนี้
อืม
เครื่องเดียวเลย
อืม
แล้วผมไม่คีย์ที่ไหนเลย
อืม อืม
แล้วอยู่มาตั้งสามเดือนหกเดือนแล้วข้อมูลผมมีคนโทรมาอย่างเงี้ย
อืม
หรือมีอะไรแปลกๆเนี่ยผมก็อาจจะอนุมานว่า ผมไม่เคยใช้เบอร์ที่โทรไปหาใครใครจะ save เบอร์ผมก็ไม่ได้ถูกไหม
ครับ
แล้วมารู้ได้ไงว่าเป็นผมอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้อาจจะเป็นการทดลองที่ถึงบางอ้อได้เลยว่า เรียบร้อยเราก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนไปแล้ว
แต่กว่าจะรู้นะครับ
แต่กว่าจะรู้เดียงสาก็คงจะต้องหนักแล้วอะ เราเรากลับมาที่เคสนี้บ้าง
อืม
ถ้าเกิดว่า เราเรามีการขายข้อมูลเราได้ยินข่าวการขายข้อมูลจากโทรศัพท์ยี่ห้อนั้น แล้วแล้วเขาบอกว่ามาจากยี่ห้อนั้นนะ
ครับ
อย่างอื่นเลยเนี่ยเราจะต้องอย่าเพิ่งใจตกใจเราต้องว่า มันมาจากการลีกของข้อมูลโทรศัพท์ยี่ห้อนั้นจริงหรือเปล่า อย่างแรกเลยผมอยากให้ตั้งสตินะ
อืม
แล้วก็ไปหา sample ของข้อมูลนั้นมาดู
ครับ
ซึ่งมันขายราคาราคาร้อยหกสิบห้ากิกมันขายเป็นแสนอยู่ใช่ไหม
ครับ
เราจะไปล่อซื้อเหรอ ถ้ามันถ้ามันห้าพันเราอาจจะยอมจ่ายแต่ว่ามันเป็นแสนเราอาจจะไม่จ่าย
ครับ
เราก็ไม่ซื้ออ่าแล้วนี้เราจะรู้ไงก็จะเป็นหน้าที่ของสคสตอนนี้เขามีศูนย์เขาเรียกว่า พี ดี พี ซี Eagle Eye
ครับ
เขาไม่ได้อยู่เฉยนะเขาก็ ต้องหาทางเอา sample ของหลักฐานตรงนี้มา analyze ให้ได้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
อืม
ในลักษณะแบบนั้นนะฮะ เมื่อเขาได้รู้ตรงนี้แล้วเนี่ยเขาถึงจะวิเคราะห์ได้ว่า
ครับ
ข้อมูลอะไรรั่วคุณโยได้อ่านข่าวว่าว่ามันมีอะไรรั่วบ้าง
โอ้โฮ ก็เป็นข้อมูลลูกค้า ข้อมูลของพนักงานด้วยนะครับ
ส่วน อ่าข้อมูลลูกค้า คนใช่ไหม
ครับ
ข้อมูลแบบเกี่ยวกับสต็อกสินค้าก็มีนะอ่า
อืม
ถ้าเป็นข้อมูลสต็อกสินค้าเนี่ยมันก็ไม่ใช่ข้อมูลในโทรศัพท์เราปะ
อืม
อ่าอันนี้มันก็ต้องว่ากันละ
มันเผอิญว่าเป็นจังหวะเดียวกันหรือเปล่า?
ว่าจะเป็นข้อมูลสต็อกสินค้านี่มัน มันอยู่จังหวะเดียวกันหรือเปล่าและข้อมูลส่วนบุคคลข้อมูล เอช อาร์ ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย มัน เอชอาร์เขาหรือ
อืม
เอช อาร์ เราใช่ไหม ถ้า เอช อาร์เขาคือพนักงานเขาเจ้าที่คุณโยบอกเมื่อกี้เนี้ยอ่ามันมันมัน
อืม ครับ
มันใช่หรือเปล่ามันกลายเป็นเรื่องราวที่มันเกิดผีซ้ำด้ามพลอยหรือเปล่า
อืม
อันนี้ไม่ได้ไปเข้าข้างบริษัทเขานะแต่ว่า ก่อนอื่นเราต้อง based on fact ก่อน
ครับ
ว่าข้อมูลส่วนบุคคลเรารั่วไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเราอ่านข่าวนี้ปุ๊บเนี่ยแวบนึงที่เราคิดมาเนี่ยข้อมูลของข้าพเจ้าแน่เลย
อืม อืม
ใช่ไหม เพราะมันก็มันก็เด็กเลี้ยงแกะมันก็เหมือนไว้ไว้ใจอยู่แล้วอะ
ครับ
พอมีเรื่องแบบนี้มันโอ้ยต้องเอาเรื่องมันต้องถลกหนังมันยิ่งเชื่อจะ
อืม
ยิ่งโกรธยิ่งโมโหเข้าไปใหญ่สกสเองนี่ก็โดน
อือ อืม
pressure เลยทุกคนก็เทคมาเลยบอกอ้าวทำอะไรอยู่เนี่ย
ครับ
ทำอะไรอยู่ เขารั่วกันขนาดนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องเรียก เอามาภายในเจ็ดสองชั่วโมงมาแจ้งถูกไหมฮะ
ครับ
ก็สสสเราเลยเคยปรับบริษัท retail รายหนึ่งไปเจ็ดล้านบาท ตั้งแต่นั้นมาไม่เคยมีใครโดนปรับอีกเลย
อืม อืม
จนถึงวันนี้ เขาก็มีคำถามบอกอ้าวแล้วพี่ทำไมปรับผมคนเดียวอ่ะ
ครับ อืม
ถูกไหมฮะ อ่าแล้วหลังจากนั้นมีรั่วอีกไหมคุณโยตั้งแต่โดนปรับเจ็ดล้านเนี่ยมากันอีก หลายชุดหลายดอกเลยถูกไหม
ใช่ครับ
แต่คำถามคือแล้วทำไมทำไมไม่ปรับอ่ะ
อืม
อะไรเงี้ยก็เขาก็ดำเนินการอยู่ถูกไหมไม่หมายความว่า ตั้งแต่ผู้ชายเขามีสี่คณะเขาก็ดำเนินการอยู่
ต้องสอบสวน
ต้องสอบสวนนะแล้วก็มีทั้งรัฐและเอกชนบอกคนบอกอ้าว
ครับ
ปรับปรับเอกชนทำไมรัฐไม่ปรับปรับรัฐก็ปรับ นะถ้าพิสูจน์ทราบได้ปรับแน่นอน นะเพียงแต่ว่าตอนนี้มันมันยังมัน การสอบสวนอะไรมันยังไม่เรียบร้อยใจเย็น นะแต่ว่าเราก็ ต้องรับกระแสสังคมถูกไหมฮะ แล้วตอนนี้เป็นการเปลี่ยนผ่านด้วยเพราะว่าท่านเลขาเนี่ยสคสเนี่ยท่านได้ลาออกไป
ครับ
เราก็เพิ่งสรรหาเลขากันใหม่เนี่ยเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ประกาศยังไม่ได้อะไรนี่ก็อยู่ในกระบวนการท่านเวทางก็มา
ครับ
ดูแลให้อยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้ในสสเราเองก็ ก็มีการปรับเปลี่ยนเยอะเหมือนกัน นะแต่ผมเชื่อว่าในฐานะที่ผมเป็นกรรมการกำกับอยู่เนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าเราไม่อยู่เฉยอะ
ครับ
แล้วเราไม่ยอมให้เหตุการณ์รั่วเนี่ยมันรั่วไปเรื่อยๆแล้วก็ แล้วไงต่อละอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันเป็นไปไม่ได้ครับ ไม่งั้นท่านเลขากับคณะกรรมการอะไรก็อยู่ไม่ได้ผมว่านะ
อืม ครับ
ต้องลงดาบต้องปรับ แต่เพราะนั้นจับจริงปรับจริงอยู่แล้ว แต่คราวนี้คำถามคือว่าแล้วข้อมูลรั่วไปแล้วเอาไงเขาบอกเนี่ยเพิ่งตรวจว่ามีโปรแกรมสองโปรแกรมโปรแกรมกู้เงินแล้ว เอาข้อมูลไปตั้งแต่โอ้โหปีอะไรอะคุณโยอ่านดูดิ มันหลายปีแล้วนะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นนานแล้วนะ
ใช่ครับ อืม
เออแล้วเราเรามีคนถามว่าแล้วข้อมูลที่ เอาไปแล้วนี่ ยังไงต่ออ่ะมันก็ต้องพิสูจน์ทราบว่าเขา เอาไปมีข้อมูลส่วนบุคคลไหมตั้งแต่เมื่อไหร่กฎหมายออกหรือยังอะไรที่ก่อนกฎหมายนี้ ไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าอันนี้หลังกฎหมายแน่นอนอ่ะก็ต้อง ปรับกันตามหลักฐานความเป็นไปถูกไหมเป็นแบบนั้น
ครับ
แต่คราวนี้ผมจะบอกว่า ข้อมูลที่รั่วเนี่ยมันใช่จากโทรศัพท์มือถือสองยี่ห้อนี้หรือหรือเปล่าคุณโยว่า
อืม เพราะว่าชุดข้อมูล
มันไม่ได้มาจากสองยี่ห้อนี้หรอก
อืม
ชุดข้อมูลนี่โอ้โหตั้งแต่สมัยโควิดตั้งแต่สมัยไหนใช่ไหมมัน
ครับ
มันหลุดไปเท่าไหร่แล้วล่ะใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นอย่างที่เราบอกในรายการแล้วว่า ข้อมูลคนไทยกว่าหลายสิบล้านคนเนี่ยมันได้รั่วไปหมดแล้วจาก หลากหลายซอส ไม่ว่าจะเป็นรัฐและเอกชนอย่าไปอย่าไป
อืม
blame culture เลย รั่วมาจากไหนรั่วจากไหนเนี่ยไม่ต้องถามแล้ว <laughs> แต่เอาเป็นว่ารั่วแน่นอนเลยดีกว่า <laughs> รั่วร้อยเปอร์เซ็นต์ดีกว่า
อืม
นะฟังรายการนี้ครับอันนี้รอบที่รอบที่รอบที่สิบแล้วมั้ง <laughs> ที่เราจะบอกว่าเมื่อใครโทรศัพท์มาบอกว่าเป็นตำรวจ บอกว่าเป็นราชการ อย่างแรกเลยเนี่ยตำรวจกับราชการไม่ว่างขนาดจะโทรหาคุณอยู่แล้ว คุณก็ไม่ควรจะต้องมานั่งถามแล้วว่าก็รู้ข้อมูลฉันได้ไงล่าสุดผมมีเพื่อนนะ
ครับ ครับ
เพื่อนของเพื่อนนะขายที่ดินได้เขาเป็นพี่น้องกันสามคน ขายที่ดินได้ยี่สิบเอ็ดล้านแบ่งคนละเจ็ดล้านเชื่อไหมคุณโย หลังจากรับเงินค่าที่ดินปุ๊บมีคนโทรมาเลย
อืม
บอกเป็นตำรวจแล้วก็รู้เรื่องราวของเขาด้วยนะแล้วก็บอกว่าเงินเจ็ดล้านเนี่ยโอนมาฝากไว้ก่อนไหมเพราะว่าเกี่ยวพันกับพวกยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้โฮ
แล้วมันรู้ได้ยังไง
รู้ละเอียดเหลือเกิน
ใช่ไหมคนเพิ่งขายที่ดินได้ รู้ละเอียดแล้วมันก็โอนแล้วเขาก็โอนให้มันเจ็ดล้านด้วยนะ
ครับ อื้อฮือ
<laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบโอ้โห เรานะเราก็ต้องรู้งงแล้วไอ้มันรู้ได้ไงว่าเอ๊ะ มันรู้ได้ไงว่าเรามีเงินอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะนั้นโอกาสที่มันจะไปหลุดตรงไหนอะไรยังไงมันมีโอกาสเยอะมากเพราะนั้น เรามีเงินอยู่กับตัวเนี่ยเราก็ไม่ต้องรีบโอนหรอก <laughs> ใช่ไหมมีเงินก็
ครับ
diversify ความเสี่ยงไปจะไป ลงทุนซื้อกองทุนซื้อทองคำ ฝากประจำอะไรยังไงกระจายกระจายความเสี่ยงออกไปอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเงินอยู่ในบัญชีออมทรัพย์ คอลเซ็นเตอร์โทรมาโอนให้มันหมดเลยอะไรเงี้ยอันนี้มันอยู่ที่การปฏิบัติตนของเราด้วย
อืม
แล้วก็ถ้าเราไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันมีคนมาสารแนมารู้ ก็ให้เดาไว้ก่อนเลยว่าโจรล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันรู้ได้อย่างไรเนี่ยอันนี้น่าสนใจ
ครับ ใช่ครับ
นะเราอาจจะแจ้งทางการแล้วก็ให้เขาทำการสืบสวนสอบสวนว่ามันไปรั่วตรงจุดไหนเพราะกระบวนการอย่างการ ขายที่ดินเนี่ยมันมีกระบวนการหลายขั้นตอนมากถูกไหม
ใช่ครับ
คุณอาจจะขายจนเสร็จแล้วเงินไปเข้าแบงก์ คุณจะบอกว่ามาจากกรมที่ดินที่มาจากแบงก์คุณก็โทษใครไม่ได้เพราะว่า ทั้งสองท่านเขาก็รู้ว่าคุณขายที่ดินแล้วคุณก็มีเงินเข้าธนาคารถูกไหม
ครับ
มันมันมันก็พูดได้ยาก มันพูดได้ยากหรือว่ามาสืบทราบว่า หกเดือนที่ผ่านมาการใช้จ่ายของคุณนี่ มีตังค์อ่ะ ช้อปปิ้งเยอะซื้อของเยอะเที่ยวต่างประเทศซื้อแบรนด์เนม แล้วมันจะ target คุณเป็นเป้าก็ไม่ก็ไม่ผิดนะถูกไหม
อืม
ผมสังเกตนะมันติดต่อมายังหลายคนเนี่ยมันรู้ว่ามีเงินมันก็อันนี้น่าสนใจไง
ครับ
นะ ไอ้คนตังค์ไม่ได้เยอะในบัญชีอย่างเรามันคนไม่ค่อยติดต่อมานะ <laughs> มันก็เป็นเรื่องที่มันก็น่าสนใจว่าเออมันมันเพราะนั้นวันนี้ ชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ อันนี้นะคิดว่ารั่วหมดแล้ว แต่ข้อมูลที่มันลึกไปอีกเลเวลหนึ่งอะ
ครับ อืม
ข้อมูลฌาปนกิจข้อมูลสวัสดิการข้อมูลการรักษาพยาบาลข้อมูลการ ขายที่ดินเนี่ยไอ้นี่พวกนี้มันลึกมากถูกไหม
อืมเป็นเฉพาะ
มันก็ลงไปอีกเลเวลหนึ่งอะแล้วมันไม่มันไม่ใช่ข้อมูลส่วนบุคคลด้วยนะ
อืม
มันเป็น transaction ของบุคคลนั้น
ครับ
แต่ไม่ใช่ข้อมูลว่า
อืม
คนนี้นับถือศาสนาอะไร สูงต่ำดำขาวอย่างไรแต่มันเป็น
อืม
transaction ที่ attach มากับบุคคลนั้น
อืม
อันนี้น่าสนใจ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่า ในอนุมานของคนเราตอนนี้คือว่า ถ้ามีใครติดต่อเรามาแล้วรู้ข้อมูลเราขอเชิงลึกเนี่ยเราเดาไว้ก่อนเลยว่ามันแปลกๆ จากนั้นสิ่งที่ผมเคยเคยแนะนำไปทุกครั้งก็คือว่า ให้บอกไปก่อนเลยว่าไม่ว่าง
อืม
ขับรถอยู่เข้าห้องน้ำประชุม วางหูโทรกลับตั้งสติ ถ้าโจรจะไม่มีคำว่าโทรกลับ
ครับ ครับ
ไม่มีคำว่าโทรกลับและไม่มีวางด้วย แม่เพื่อนผมนี่มันให้ถือหูเจ็ดชั่วโมง
อืม อืม
ถือหูทรมานคนแก่เจ็ดชั่วโมงคุณโยว่ามันเร็วไหม ต้องเร็วสุดๆเลยนะ คนแก่ต้องถือหูคุยมันเจ็ดชั่วโมงอ่ะมันไม่สนใจอยู่แล้ว
ใช่ครับ อืม
อันนี้เราไปยอมไม่ได้ครับเราไปยอมไม่ได้เราต้องวางหูแล้วก็ เป็นผู้สูงอายุที่ฟังรายการอยู่ตอนนี้ปรึกษาลูกครับ
ครับ
ปรึกษาลูกปรึกษาคนรอบข้างครับ
อืม
ปรึกษาลูกปรึกษาคนรอบข้างครับ ครับเนี่ยประมาณนี้คุณโยก็อยากให้คุณโยสรุปหน่อยแล้วกัน
ครับ
ว่าว่ามันคุณจะต้องทำยังไงบ้าง
ก็ ครับเรื่องราวที่อาจารย์แนะนำวันนี้นะฮะก็มีหลากหลายมุมนะครับแล้วก็ในแต่ละมุมเหล่านั้นเนี่ยอาจารย์ก็ได้ วิเคราะห์จาก ข่าวนะฮะแต่ที่ลึกและสำคัญไปกว่านั้นก็คือการทำความเข้าใจจากการติดตามข่าวด้วยนะครับส่วนตัวเองก็เห็นแบบอาจารย์นะฮะว่า มองเห็นพาดหัวข่าวแล้วมันก็ดูน่าตกใจนะครับเพียงแต่ว่าเราคงจะต้องระมัดระวังนะครับว่าถ้าเราเห็นพาดหัวข่าวแล้วเราตกใจแต่อย่าเพิ่งตกใจจริงๆนะครับเพราะว่าเนื้อหาข้างในเนี่ยคงจะต้องไปอ่านรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยแทนที่จะไปใช้เวลากับการ บอกว่าใครผิดข้อมูลมันรั่วจากไหนนะฮะซึ่งตรงนั้นเนี่ยมีทางการดูแลกระบวนการนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ให้ เตรียมตัวเตรียมใจแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าข้อมูลเหล่านี้ มีการถูกแอบอ้าง คนโทรมาแล้วก็ทำเป็นรู้ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเราก็จะต้องมีความระมัดระวังให้มากๆนะครับแล้วก็อาจจะไม่ต้องกังวลมากกว่าเรื่องข้อมูลที่รั่วออกไปตรงนี้นะฮะว่ามันรั่วไปแล้วนะครับแล้วก็ตกใจอย่างมากอะไรแบบนี้อาจจะไม่ต้องไปขนาดนั้นเพียงแต่ว่าให้ตั้งรับไว้แล้วก็เตรียมใจไว้เลยนะครับว่าข้อมูลของเราเนี่ยมันรั่วไปหมดแล้วแล้วก็ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งโทรมาแอบอ้างเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ทำเป็นรู้เรื่องราวของเรามากมายเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปเชื่อนะครับเทคนิคที่อาจารย์แนะนำง่ายๆเลยคือใครโทรมาแล้วพยายามจะยุ่งกับข้อมูลของเรายุ่งกับเงินของเรายุ่งกับการอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับเราเนี่ยนะครับให้วางหูนะครับโทรกลับ ถ้าเกิดว่าคนร้ายนะครับเป็นคนร้ายตัวจริงเนี่ยนะฮะ เขาก็จะไม่สะดวกให้เราโทรกลับนะครับเขาจะพยายามให้เราถือหูไว้นะครับอันนี้ก็เป็นคำแนะนำที่ผมคิดว่าใช้ประโยชน์ใช้ได้แน่ๆเป็นส่วนใหญ่ๆเลยนะครับอาจารย์อยากจะเพิ่มเติมอะไรไหมครับก่อนที่เราจะจบตอนนี้ไปครับ
คือบางคนเนี่ยข้อมูลก็อาจจะยังไม่รั่วในบางเรื่องนะ แล้วก็ข้อมูลเหล่านั้นก็อยู่บนมือถือตัวเอง
ครับ
แต่รั่วไม่รั่วก็อยู่ที่ตัวตนไม่ใช่ไปรั่วที่หน่วยงานราชการหรือ
ครับ
บริษัทห้างร้านเนี่ย วิธีการก็คือว่าเราเริ่มตั้งแต่ซอสเลย
ครับ
อย่างผมเนี่ยผมก็ผมกับโยก็เหมือนกันเราก็ใช้ iPhone ใช่ไหมไม่ได้โฆษณานะ
ครับ
ก็คิดว่าน่าจะเป็น the most reliable platform ที่สุดในเวลานี้และที่เรายอมจ่ายตังค์แพงหน่อยแต่ว่า คิดว่าเขาน่าดูแลข้อมูล privacy เราได้ดีที่สุด
ครับ
แต่บางคนบอกอาจารย์ผมไม่ได้มีเงินแบบอาจารย์นี่อะไรคือผมก็ไม่ได้รวยมากอะนะแต่ว่าผมมองว่าตรงที่ผม invest ผมมองว่าผม invest ผมไม่ได้บ้าบ้ายี่ห้อหรืออะไรแต่ว่าผม
ครับ
invest เพื่อความความเรียกว่าความปลอดภัยส่วนตัวของผมอะ จนกว่ามันจะมีเรื่องฉาวในแพลตฟอร์มนี้เมื่อไหร่ถึงก็ไปหาแพลตฟอร์มอื่นมา
ครับ
มาใช้เพราะนั้นเราก็อาจจะเริ่มต้นตั้งแต่การเลือกแพลตฟอร์มไม่ได้บอกให้ทุกคนแบบ ไปซื้อ iPhone ให้หมด แต่ถ้าเกิดจะซื้อยี่ห้ออื่นเนี่ยก็ดูยี่ห้อหน่อยว่ามัน
อืม
ว่ามันมีปัญหาอะไรไหมแต่ยี่ห้อที่เคยมีปัญหาก็ต้องรอดูสักระยะหนึ่งว่าเขาว่า ปรับเปลี่ยนแล้วแก้ไขปัญหาได้หรือเปล่า
ครับ
นะครับปรับเปลี่ยนแก้ไขปัญหาได้แล้วกลับมาใช้ยี่ห้ออีกก็ไม่ใช่ปัญหา อะไร นะแล้วก็การโหลดโปรแกรม เราก็อย่าไปซกซนมากแบบโหลดโปรแกรมโน้นโปรแกรมนี้มา เอ ไอ นู่นนี่นั่นมาบางทีมันก็เป็นโทรจันเป็นอะไรแบบ แฝงเข้ามาเครื่องเราเงี้ยเราก็ไม่รู้อันนี้เรียกว่าทำตัวเองล้วนๆเลยตั้งแต่ซื้อเครื่องแต่โหลดโปรแกรมอันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับใครเลย
อืม
ตรงนี้จะดีจะชั่วก็อยู่ที่ตัวเรา
อืม
เราสามารถจะควบคุมทุกอย่าง
ครับ
ได้ตั้งแต่การเลือกซื้อสินค้ายี่ห้อการลงโปรแกรม อันนี้ไม่ต้องโทษใครเลยเพราะฉะนั้นผมว่าไอ้การบริหารความเสี่ยงเล็กๆอย่างเงี้ยลองลองเอากลับไปปรับประยุกต์ใช้ดูว่าความปลอดภัยของเราเนี่ยมันไม่ได้ยึดที่คนนอกเพียงอย่างเดียว
อืม
vendor supplier ตอนนี้มันก็มีปัญหากันหมดใช่ไหม แต่ว่าตัวเราเป็นหนึ่งในนั้นด้วย
ใช่ครับ
เป็นจิ๊กซอว์เล็กๆด้วยถ้าเราเริ่มจากตัวเราก่อน เราแวดระวัง นะไม่ได้เชื่อใจมีต่อมเอ๊ะเราไม่เชื่อใจใครง่ายๆเลือกซื้อแพลตฟอร์มที่โอเคไม่โหลดโปรแกรมซี้ซั้วโหลดต่างๆผมว่าอันนี้มันช่วยได้เยอะเลยแล้วก็โอกาสที่เราจะเป็นเหยื่ออย่างในหน้าสื่อพิมพ์หน้าข่าวก็จะน้อยลงครับผม
ครับ อืมครับ
ครับมานี้ครับก็ครับ
เพราะว่า เพราะว่าประเด็นที่อาจารย์เริ่มไว้ตอนต้นวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คิดว่าเราคงต้องจับตาแล้วก็เปลี่ยนวิธีมอง เอ่อ ความเสี่ยงบนมือถือของเราไปตลอดกาลนะฮะ ก็คือจากเดิมเนี่ยใช้มือถือให้ปลอดภัย เอ่อ อย่าโหลดแอปนะครับ แล้วก็ไม่เอาข้อมูลให้ใครระวังแฮกเกอร์มาแฮก แต่ตอนนี้เนี่ย การเลือกซื้อยี่ห้อมือถือเนี่ยก็ค่อนข้างมีความสำคัญแล้วว่าถ้าเป็นบริษัทที่เราไม่รู้จักแล้วเขาไม่รู้ว่าเขาจะรับผิดชอบไหมนะฮะ หรือเป็นบริษัทที่มีประวัติอะไรที่เราอาจจะรู้สึกส่วนตัวแล้วไม่ไว้วางใจเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาดีๆนะครับ เพราะไม่เช่นนั้น เอ่อ เราไม่ทราบจริงๆว่าโทรศัพท์มือถือที่เราใช้เนี่ย เอ่อ มันมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นบ้างนะครับ ผมก็ฟังอาจารย์แล้วก็เทียบภาพไปนึกถึงเหมือนเรา เอ่อ เช่าโรงแรมนะอาจารย์ <laughs> หรือว่าแบบว่าไปเปิดห้อง เอ่อ ต้องไปพักที่นี่แล้วเราไปอยู่โรงแรมนี้นะครับ หลายคนกังวลนะฮะว่าแบบอุ๊ยไปอยู่โรงแรมนี้มันจะมีกล้องวงจรปิดอยู่ข้างในหรือเปล่านะครับ มันจะเป็นโรงแรมที่สะอาดไหม เป็นโรงแรมที่แอบติดตั้งเครื่องดักฟัง แอบติดตั้งกล้องหรือเปล่า ผมคิดว่าลักษณะมันคล้ายกันมากนะครับ คือมันไม่ใช่สิ่งของที่เราใช้แบบผิวเผิน แต่ว่ามันเป็นสิ่งของหรือเป็นบริการที่เราใช้แบบลึกซึ้งนะครับ คือเราเราเข้าไปเกี่ยวพันมีตัวเราเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับ และความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างรุนแรง ถ้าเกิดว่าเราไปโดน ไปโดนของของร้ายๆเข้านะครับดังนั้นก็ ฝากคุณผู้ฟังแล้วก็นำสิ่งที่อาจารย์ได้ให้แง่คิดในวันนี้นะครับไปต่อยอดเพื่อประโยชน์ของท่านและครอบครัวและชุมชนต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ปริญญา หอมเอนกผู้เชี่ยวชาญความปลอดภัยไซเบอร์และประธานกรรมการบริหารบริษัท เอซิส Professional Center จำกัดและบริษัท ไซเบอร์ตรอน จำกัดนะครับขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับคุณโยครับสวัสดีทุกท่านครับราตรีสวัสดิ์ครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ
ครับและนี่คือชัวร์ก่อนแชร์PODCAST นะครับผมพีรพล อนุตรโสตถิ์ครับสวัสดีครับ คุณผู้ฟังสามารถกดติดตามชัวร์ก่อนแชร์PODCAST ได้ที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์ Spotify หรือ Apple Podcast เพื่อสร้างความรู้เท่าทันไปด้วยกันกับเราศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมท.